อ่ะของขวัญมาถึงแล้วนะค่ะให้แกะแล้วยิงปืนเลยยิงปืนด้วยอ่ะของขวัญมาถึงแล้วาหนิ่งหมุนยิงมาฮานิ่งยิงปืนเรืออ่ะของของกองใหญ่ของพี่อุ่นยิงไปเลยไปแกะกล่องเล็กของพี่อ้อนไม่ใช่กล่องเล็กเลยคือกล่องใหญ่อ่ะแกะดูได้เลยแกะดูได้เลยเออแล้วมันแกะยังไงอะคะแกะยังไงอ่ะแกะแกะย่าช่วยแกะหน่อยย่าช่วยแกะหน่อยไม่ช่วย ไปเอากันไกลหลังบ้านไปจะต้องเด็กก็ต้องไปหาหมอ ไออุ่นดีใจไหมไออุ่นได้อะไรอุ่นได้อะไรองเสียแมลงแมลงเห็นใว่าจะเป็นโอเ็ข่าว่าน่าจะเป็นโอเ เืนหมอโนไปลานศ่อสาแทมเผ็ดก่อนโอ๊ยไรอีคืออะไรอ่ะปอดมาวิกาทีเล็กกินไม่อยู่อันนี้หููอะไรอ่ะตับข้าว้าวเทไหมไอ้ตัวใหญ่โอ้ยวุเลยเห็น่นโอ้ยขจตาลายเลยอนนว้าวคันบักใหญ่เลย โบดมาคิดว่าจะมีอุปกรณ์นี่วานี่่มาคิดว่าจะเป็นแค่กระเป๋าเฉยๆแต่เปิดมาก้เลยสองสูโมงตวมึงเห่นนะังโมงเาเหรนจ้ะมันบังซีรีโมท c คอนโทรลเนอย หมนดึงฮะดูดิวันอันนี้วังคับไปซ้ายขวาอันนี้ไม่ปีนอันนี้หยุดอ,นนดอแล้วอันนี้มันมีมันนอยยืดไถ้าเราอ,อันนี้ถ้าเรากดอันนี้ไม่ได้เราก็ต้องกดอันนี้ใช่ไหม สวัสดีนะคะลิงแม่คะพ่อค้าวันนี้นะคะลิงอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะก็คือแบบปีนขึ้นไปออไปเกาะก,กินข้าวโพดนะคะข้าวโพอดอยู่นี่นะคะเดลิงขึ้นไปปีนต้นไม้นะคะอาบน้ําเสร็จแล้วก็ต้องไปปีนลิงนะคะลิงตัวดําๆอาบน้ําเสร็จแล้วนะคะก็ต้องต้องไปปีน,น,นครับ,รบสวัสดีครับก่อนเลยครับลิง ลิงสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อแม่ก่อนไาแล้วสองไปแล้วลสวัสดีครับจักรยานเอยปีนขึ้นไปใหม่สิครับไม่เนี่ยมันโอเคนะคะคลิปถ้สั้นไม่พูดเยอะนะคะไปแล้วนะคะบายบายค่ะหยาวย่าค่ะหย่าค่